สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาเวียดนามกับเมนูซูชิแฮมหมูยอ เป็นเมนูประจำของบ้านเรา เพราะเด็กๆชอบมากค่ะ ส่วนผสมรายละเอียดเราเขียนด้านล่างแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง Giò lụa หมูยอ Giăm bông แฮม Trứng gà ไข่ไก่ ไข่ไก่บ้านเราเลี้ยงเองนะคะ Cà rốt แครอท Rong biển สาหร่าย Cơm tẻ ข้าวสวย นอกจากนั้นยังมีเครื่องปรุงข้าวอย่างเช่น งาขาว งาดำ น้ำตาล น้ำปลา น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิ้ล น้ำมันงา ตอนนี้เรามาปรุงข้าวสวยก่อนค่ะ ใส่น้ำปลา ตามด้วยน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิ้ล น้ำมันงา งาขาว งาดำ และน้ำตาล คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วเริ่มห่อค่ะ วางแผ่นสาหร่ายแล้วตักข้าวสวยใส่ค่ะ หลังจากล้างมือสะอาดแล้ว เราขอใช้มือเปล่านะคะ ต่อไปวางแครอท หมูยอ ไข่ และแฮม เสร็จแล้วก็ม้วนเข้าค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะ ม้วนต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จ แบบนี้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆตามใจชอบ เสร็จแล้วใส่จานค่ะ อีกส่วนหนึ่งเรามาปั้นเป็นก้อนเล็กๆ เด็กๆก็ชอบเหมือนกันค่ะ และนี่ใส่กล่องเอาไปฝากให้หลานๆค่ะ วิดีโอจบตรงนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Tạm biệt.